ลึกแต่ไม่ลับ จรัญ พงษ์จีน บทความชิ้นนี้นำมาจากมติชนออนไลน์ เผยแพร่เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 จัดทำและเผยแพร่ในรูปเสียงอ่าน โดยทีมงาน Ebook Can Talk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาท ลึกแต่ไม่ลับ จรัญ พงษ์จีน ล็อกสเปค สปช.พิมพ์เขียว รัฐธรรมนูญ 58 และโอกาสที่อภิสิทธิ์จะ comeback เป็นไปตามคาดหมายทุกประการ การประชุมสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.นัดแรก มีวาระสำคัญหนึ่งเดียวคือเลือกประธานสภาปฏิรูป ลงเอยด้วยหวยล็อกตามข่าวเล่าลือ เทียนฉาย กีระนันท์ สปช.ด้านอื่นๆเข้าวินเป็นประธาน บวรศักดิ์ อุวรรณโณ สปช.ด้านการเมืองเป็นรองประธานคนที่หนึ่ง ที่เหนื่อยนิดๆหน่อยๆเป็นรองประธานคนที่สอง ทัศนาบุญทอง สปช.ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม รองประธานสปช.เนื่องเพราะสวสายต่างจังหวัดอยากลองของ ริอ่านจะงัดข้อ มีการเดินสายล็อบบี้ชิงเสนอชื่อประชาเตรัตน์ ขึ้นมาสู้ หวังฟลุก แต่สุดท้ายก็พ่ายทัศนาไปแบบป่าราบไม่เห็นฝุ่น 151 ต่อ 88 เสียง นอกจากล็อกสเปคกันอยู่หมัดแล้ว ยังปรากฏว่าทั้ง3รายที่ได้รับเลือก ที่มานั่งคุมบัลลังก์สปช.ปรากฏว่ายังเป็นเครือข่ายจุฬาคอนเน็กชั่น ทุกท่านจบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสถาบันเดียวกันทั้งหมด เทียนฉายจบคณะรัฐศาสตร์เกียรตินิยม บวรศักดิ์จบนิติศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ขณะที่ทัศนาจบ ครุศาสตร์บัณฑิตสุขภาพจิตและการพยาบาลจิตเวชชั้นสูง ลำดับถัดไป ประธานสปช.จะประกาศแต่งตั้งคณะกรรมาธิการ ขึ้นมาเพื่อทำการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน 36 คนภายใน 15 วัน โดยนับหนึ่งตั้งแต่วันลงมติ 21 ตุลาคม และเท่ากับจะต้องแล้วเสร็จก่อนวันที่ 4 พฤศจิกายน 2557 และมีข่าวออกมาเช่นกันว่ามีการวางตัวบุคคลทั้งประธานและคณะกรรมาธิการเอาไว้เรียบร้อยแล้วคือ บวรศักดิ์ อุวรรณโณจะเป็นประธานกรรมาธิการยกร่าง ขณะที่กรรมาธิการโผแพลมพอประมาณแล้วประกอบด้วยคำนูณสิทธิสมาน ประสานมฤคพิทักษ์ เสรีสุวรรณภานนท์ พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช พลเอกเอกชัยศรีวิราช พันตำรวจโทจิตศรีโยหะ มุกดาธนพงศ์ อลงกรณ์ พลบุตร เป็นต้น โรดแมปในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวร กำหนดกรอบเวลาไว้ดังนี้คือ 1. กรรมาธิการยกร่างภายใน 60 วันตามรัฐธรรมนูญมาตรา 31 จะจบกระบวนการที่ 1 ในวันที่ 19 ธันวาคม 2557 2. จัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายใน 120 วัน สิ้นสุดณวันที่ 17 เมษายน 2558 3. สปช.ใช้เวลาเสนอแนะหรือให้ความเห็นภายใน 10 วัน ไม่เกิน 26 เมษายน 2558 4. สมาชิกสปช.ยื่นคำขอแก้ไขเพิ่มเติมต่อประธานสภาภายใน 30 วัน จะแล้วเสร็จภายในวันที่ 25 พฤษภาคม 2558 5. สปช.พิจารณาให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับภายใน 15 วัน เท่ากับก่อนวันที่ 6 สิงหาคม 2556 58 6. เมื่อสปช.เห็นชอบร่างฉบับถาวรเรียบร้อยแล้ว ประธานสปช.จะต้องนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าภายใน 30 วัน จะแล้วเสร็จภายในวันที่ 9 กันยายน 2558 แต่จะจบข่าวสิ้นสุดการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรปี 2558 ได้ตามกรอบเวลาที่กำหนด 319 วัน ขึ้นอยู่กับสปช.และเมื่ออย่างดูท่าทีจากบุคคลสำคัญในการยกร่างรัฐธรรมนูญมีแนวโน้มสูง ว่าวันที่ 9 กันยาจะไม่ทันการ มีโอกาสสูงยิ่งที่จะเลื่อนโปรแกรมคืนความสุขสู่สังคมไทยออกไปเป็นปี 2559 ส่วนจะลงตัวต้นปีหรือปลายปีแล้วแต่ความเหมาะสม เมื่อสำรวจตัวแถวผู้เกี่ยวข้องที่มีบทบาทกับการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรทางแถวแรกแถวหลัง สามารถซื้อหวยกันล่วงหน้าได้เลยว่า รัฐธรรมนูญฉบับถาวร 2558 หมวดหมู่ผู้แทนราษฎรหรือสสกับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี จะมีการนำเอาพิมพ์เขียวมาตรา 35 มาตรา 20 และมาตรา 8 วรรค 4 จากฉบับชั่วคราวไปเสริมใยเหล็กทั้งดุ้น เพื่อร่วมด้วยช่วยกันอัปเปหิประชากรบ้านเลขที่ 111 และบ้านเลขที่ 109 ให้พ้นจากวงโคจร อาจจะมีเรือพ่วงอดีตสมาชิกวุฒิสภาและสสอีกจำนวนหนึ่งที่เข้าชื่อกันแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. 2550 เมื่อสมัยประชุมที่แล้ว เป็นบุคคลที่เข้าข่ายเคยถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง จะกลายเป็นบุคคลต้องห้ามทางสมัครสสดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี เป็นการกวาดกระดานระบอบทักษิณออกจากสารบบแบบถาวรตลอดชีวิต บิ๊กเนมทางการเมืองจะตายเกลื่อน นอกจากตระกูลชินวัตรแล้ว ศิลปอาชาก็ต้องยกครัวทั้งบรรหารกัญจนาวราวุธ สมคิดจาตุศรีพิทักษ์สุรเกียรติเสถียรไตรสุวัฒน์ลิปตะพัลลภ พินิจจารุสมบัติเนวินชิดชอบสมศักดิ์เทพสุทินปรีชาเหล่าพงษ์ชนะพิมลศรีวิกรม วีรศักดิ์โคสุรัตน์บุคคลเหล่านี้จะกอดคอกันตายหมู่ทั้งที่ได้พ้นโทษแบนและรัฐธรรมนูญ 2550 ก็ได้คืนสิทธิให้เป็นบุคคลปกติ บางคนลงสมัครสสมาแล้ว บางส่วนก็กลับไปปฏิบัติภารกิจทางการเมือง บ้างก็เป็นรัฐมนตรีได้แล้ว มีแนวโน้มสูงว่ารัฐธรรมนูญถาวรฉบับ 2558 จะโหนกระแสใช้กฎหมายย้อนหลัง ต้องกลับไปรับโทษทัณฑ์ใหม่ ต้องโทษแบนทางการเมืองไปชั่วชีวิต ถนนสายประชาธิปไตยเส้นทางใหม่จะเหลือเฉพาะประชาธิปัตย์อยู่เพียงเจ้าเดียว เพราะไปรับโทษทัณฑ์ใหม่ อยู่เพียงเจ้าเดียวเพราะไม่มีนักการเมืองถูกพิพากษาให้เว้นวรรคหรือเคยถูกศาลพิพากษายุบพรรค เลือกตั้งใหญ่จะปลายปี 2558 หรือ 2559 ผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์จึงสู้กับเด็กอนุบาล เพราะพวกเขี้ยวลากดินทางการเมืองพรรคอื่นๆถูกกวาดล้างหมดสต็อก โอกาสที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะเป็น chain comeback สู่ตึกไทยคู่ฟ้าจึงมีสูงยิ่ง จบบทความ จรัญ พงษ์จีน มติชน สุดสัปดาห์